มา Hand Over Hand ครับ ปึ๊บนะครับ หมุนจับที่เหมือนเดิมครับนะครับ ปิดสุดครับนะครับ ออกมานะครับ คืนปึ๊บกลับมาจับที่ตำแหน่งเดิมเก้านาฬิกาสามนาฬิกาเห็นไหมครับ สวัสดีครับ ผมพี่ตั้ม TAMIYA นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการหมุนพวงมาลัยแบบ Hand Over Hand ครับนะครับมีเพื่อนๆหลังไมค์ถามเข้ามาครับว่าพี่ตั้ม Hand Over Hand เนี่ยฝึกยากไหมอยากจะเริ่มฝึกสนใจอยากจะฝึกแล้วหลังจากที่ดูคลิปพี่ตั้มได้นะครับวิธีการใช้ Hand Over Hand ไม่ยากครับนะครับเพื่อนๆเริ่มฝึกได้เลย เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะทำมาเป็น guideline นะครับให้เพื่อนๆลองดูปัญหาส่วนไหนที่มือใหม่งง ปัญหาส่วนไหนที่มือใหม่ไม่เข้าใจ เดี๋ยวผมจะแจกแจงให้ดูนะครับ มีทั้งแบบวิธีง่ายๆนะครับ เริ่มง่ายๆทำไปทีละขั้นตอนนะครับอ่านะครับเพื่อนๆอยากฝึกแล้วใช่ไหมครับ อยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าเคล็ดลับการหมุนพวงมาลัยแบบ Hand Over Hand ต้องทำยังไงอ่าก่อนที่จะไปดูครับฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอ่ากดแล้วใช่ไหมครับ ถ้ากดแล้วไปไปดูกันครับ ฝึก Hand Over Hand พี่ตั้มมีเคล็ดลับมีอะไรที่มันง่ายๆไหมผมพยายามทำแล้วมือมันพัน มือเนี่ยมันมือไม้นี่พันกันไปพันกันมานะครับ ผมอยากจะบอกเพื่อนๆว่าอย่างนี้นะครับ เวลาเพื่อนฝึกนะครับแบบ Hand Over Hand นะครับ เวลานั่งนะครับ ให้ตัวเรานะครับนั่งในท่าสบายๆนะครับ เท้าขวาวางไว้ข้างๆคันเร่งนะครับ ไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะ วางไว้เฉยๆเท้าซ้ายนะครับ วางไว้ตรงที่พักเท้าฝั่งซ้ายนะครับ ยื่นมือมานะครับ ให้ข้อมือนะครับ ข้อมือสองข้างนี้ครับ วางไว้ตรงพวงมาลัยได้นะครับ โดยที่นะครับด้านหลังเรานะครับ ไม่มีระยะห่างจากเบาะนะ ก็คือหลังติดเบาะนั่นเองครับอ่าทีนี้เมื่อเพื่อนๆนะครับ ขยับเก้าอี้ขยับเบาะนั่งนะครับ ปรับอะไรต่างๆ ได้เข้าที่เข้าทางเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาทำการฝึกกันครับพี่ตั้มครับทำไมเราต้องปรับเบาะด้วยครับ ให้มันมันมีประโยชน์ไหมนะครับ การปรับเบาะจะช่วยให้เรานะครับ หมุนพวงมาลัยได้ง่ายขึ้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ ยื่นมือตรงๆ ข้อมือไม่ได้งอนะครับ เวลาหมุนพวงมาลัยเนี่ย เวลาเรายื่นมือเนี่ยมันจะลำบากนะครับ มันจะลำบากนะครับ ดังนั้นแต่ถ้าเรางอเนี่ย ถ้าส่วนที่มันยืดออกไปเนี่ย เรายังสามารถยืดแขนออกไปได้นะครับ แต่ถ้ามันยืดอยู่แล้ว ส่วนที่พวงมาลัยที่ด้านที่มันต้องยืดออกไปสุด มันยืดไม่ได้แล้วนะครับ มันก็ต้องใช้ปลายมือในการทำดังนั้นมันก็จะไม่ถนัดนะครับ อ่า ทีนี้นะครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับ พร้อมแล้ว ปรับเก้าอี้พร้อมแล้ว position ในการนั่งเรียบร้อยแล้ว ได้ที่ได้ทางแล้ว เรามาพูดถึงการหมุนพวงมาลัยนะครับ การหมุนพวงมาลัยนะครับตำแหน่งการจับนะครับจะอยู่ที่เก้านาฬิกาแล้วก็สามนาฬิกานะครับ ผมย้ำเสมอว่า สองตำแหน่งนี้นะครับเก้านาฬิกาและสามนาฬิกาเนี่ยจะช่วยให้เพื่อนๆนะครับ มีแรงเหวี่ยงนะครับในการหมุนนะครับ จากจุดนี้ข้ามมาฝั่งนี้นะครับ มันจะมีแรงหมุนนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆจับด้านบนนะครับ มันจะน้อยนะครับเนี่ยพวงมาลัยมันยังมาไม่สุดเลยนะครับ มันยังมาไม่สุดเลยแต่มือเรามาแล้วนะครับดังนั้นมันจะยากลำบากในการหมุนช่วงที่เราต้องการสปินนะครับต้องการหมุนเร็วๆนะครับ อ่ะทีนี้นะครับเรามาเริ่มแบบเบสิกง่ายๆช้าๆก่อนเราไปด้วยกันนะนะครับ อ่ะเริ่มนะครับ เลี้ยวซ้ายครับ หมุนมาปุ๊บนะครับจับมาใช่ไหมครับจับมาปุ๊บมือนี้อยู่ด้านล่างใช่ไหมมือซ้ายอยู่ด้านล่างนะครับยกขึ้นมาครับยกขึ้นมาแล้วมารอที่ ด้ามจับนะครับก็คือเก้านาฬิกาที่เราเคยจับนะครับ มือสอดเข้าไปครับปุ๊บแล้วใช้นิ้วโป้งนะครับ เกี่ยวนะ นิ้วโป้งนะครับเกี่ยวปุ๊บนะครับเกี่ยว ดึงกลับมาปุ๊บนะครับแล้วพอรถตั้งตรงนะครับ กลับมาอยู่ position เดิมนะครับนี่คือหนึ่งรอบนะครับ ดึงกลับมาครับ ตั้งตรงนะครับด้านพื้นที่ตรงนี้กลับขึ้นมารอบที่สอง ดึงซ้ายครับ ปุ๊บอ่า สุดแล้วครับอ่าสุดแล้วนะครับพี่ตั้มครับมือเรามันประมาณเนี้ยมันจะฝืนไหม ถ้าเราบิดต่อเนี่ยมันจะบิดไปได้ไหมมันจะฝืนมันจะติดขัดไหมไม่ติดครับเพราะว่าหมุนมันหมุนไปไม่ได้แล้วครับมันสุดแค่นี้แล้วครับหมุนไม่ได้แล้วครับนะครับดังนั้น ถ้าเราหมุนไม่ได้มันก็ไม่ได้ฝืนครับนี่ครับมือเรายังอยู่ position เก้านาฬิกาแล้วก็สามนาฬิกาเหมือนเดิมนะครับดึงกลับครับดึงกลับปุ๊บนะครับ มือไหนอยู่ด้านล่างนะครับดึงขึ้นมาด้านบนครับแล้วมารอที่ตำแหน่งเดิมครับสามนาฬิกานะครับแล้วจับสอดเข้าไปครับ นะครับอ่านะครับแล้ว แค่นี้พอครับ กลับมาอยู่ที่ตำแหน่งเดิมคือล้อตรงเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราจะหมุนไปทางขวานะครับ เหมือนเดิมครับหมุนไปนะครับมือขวาอยู่ด้านล่าง ดึงขึ้นมาครับ ยกขึ้นมานะครับยกขึ้นมาแล้วมารอ position เดิมครับ แล้วจับนะครับ แล้วดึงใช้นิ้วโป้งเกี่ยวดึงมาครับดึงมา ดึงมาปุ๊บนะครับแล้วกลับมาอยู่ที่ เก้านาฬิกาสามนาฬิกาเหมือนเดิมนะครับแล้วหมุนไปสุดครับ หมุนไปสุดครับปุ๊บนะครับพอหมุนไปสุด หมดแล้วครับหมดแล้วไปต่อไม่ได้แล้วนะครับ ดังนั้น position ในการดึงพวงมาลัยนะครับ มือเราจะอยู่ที่ พวงมาลัยตลอดเวลานะครับอ่านะครับนี่คือมือที่ใช้ในการหมุนนะนะครับอ่าทีนี้นะครับส่วนมือที่ไม่ได้ยกล่ะ เราจะทำยังไงนะครับ เริ่มจากฝั่งซ้ายก่อนนะครับมือที่ไม่ได้ยกนะครับอ่าหมุนมานะครับหมุนมาปุ๊บนะครับ มือนี้อยู่ด้านล่างใช่ไหมครับยกขึ้นมานะครับมารอที่ตำแหน่งเดิมนะครับ แล้วมือนะครับมือนี้นะที่ไม่ได้ยกนะครับจับพวงมาลัยครับใช้ตรงส่วนนี้นะครับ ใช้ส่วนนี้นะจับพวงมาลัยครับนะครับจับพวงมาลัยนะครับแล้วบิดมือตามครับบิดตามครับ ยังอยู่ตำแหน่งเดิมครับเห็นไหมครับ ยังอยู่ตำแหน่งเดิมครับอ่านะครับแล้วบิดไปขวาสุดปึ๊บอ่าทีนี้หมุนกลับครับนะครับเราหมุนกลับ ดึงมาครับดึงมาปึ๊บเหมือนเดิมนะนะครับมือไหนอยู่ด้านล่างครับยกขึ้นมาครับ ยกขึ้นมาปึ๊บนะครับแล้วมารอตำแหน่งเดิมนะครับ พอ ได้ที่ครับจับเรียบร้อยแล้วนะครับมือมือที่ไม่ได้ยกนะครับก็ยังจับพวงมาลัยโดยใช้ส่วนนี้นะครับในการ หมุนพวงมาลัยครับหมุนสวนไปครับ หมุนสวนไปปุ๊บนะครับปุ๊บแล้วกลับมาจับครับ อ่านะครับ มันดูอาจจะยุ่งยากดูอาจจะสับสนนะครับเพื่อนๆไปช้าๆครับนะครับไปช้าๆนะครับปุ๊บนะครับเห็นไหมครับ จับครับ สุด อ่ามือครับ ยกขึ้นมามือนี้นะครับยังจับอยู่นะครับแล้วกลับมาจับตำแหน่งเดิมนะครับแล้วหมุนครับจับ อ่านะครับมันจะทำให้เพื่อนๆนะครับหมุนได้ คล่องขึ้นเร็วขึ้นหมุนพวงมาลัยได้ดีขึ้นเดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนๆดูนะครับเร็วนะครับ นะครับเห็นไหมครับ เร็ว นะครับคล่องนะครับ คล่อง คล่องกว่านะครับพอเราทำเร็วๆได้เนี่ยนะครับมันจะทำให้ประสิทธิภาพในการหมุนนะครับ เวลาเราขับรถมานะครับมีสุนัขตัดหน้า เราหมุนได้เลยนะครับเราหมุนได้เลยนะครับ มือเราหมุนเนี่ย พอเรามือเราหมุนไปเนี่ยมันพร้อมที่จะดึงกลับได้ทันทีนะครับดังนั้นถ้าเพื่อนๆนะครับเจอสถานการณ์ที่มันต้องหักหลบไปไวนะครับ นะครับ เห็นไหมครับมือมันไปได้ครับมือมันไปได้นะครับ มันอาจ บางคนอาจจะบอกว่าพี่ตั้มมือมันสับกันในมือมันขวางกันเนี่ยนะครับ ถ้าเพื่อนๆฝึกแล้วเป็นแล้วมันจะรู้จังหวะจังหวะมันจะเข้าแก๊ปกันพอดีเลยครับมันจะจังหวะในการสอบประสานกันมันจะพอดีนะครับแต่ถ้าสมมติว่าเราเจอสุนัขตัดหน้า ไม่ทันครับผมบอกเลยว่าไม่ทันนะครับเพื่อนๆบอกพี่ตั้มแหมผมเป็นมือใหม่ผมก็อยากฝึกแบบนี้ก่อนแล้วพอเก่งๆก่อนแล้วก็เป็น O hand over hand ได้ไหมได้ครับไม่มีปัญหานะผมไม่ได้บอกว่า push and pull ไม่ดีนะ push and pull มันก็ดีแต่เราต้องใช้ให้ถูกที่นะครับอย่างเช่นเราขับรถไปเรื่อยๆนะเนี่ยเราขับรถไปปุ๊บ ชิวๆนะครับยูเทิร์นด้านหน้ารถติดๆช้าๆนะครับเราก็ไม่แบบ อยากสิ้นเปลืองพลังงานเยอะๆนะครับทำงานมาก็เหนื่อยนะครับแล้วก็นี่ครับ push and pull ธรรมดา อ่าเลี้ยวธรรมดารถติดๆไหลๆอ่าเราก็ไม่ต้องเราไม่ต้องใช้ความรุนแรงไม่ต้องใช้พลังงานเยอะเราก็ใช้ push and pull ไปนะครับอ่ารถติดไหลๆไปนะครับแล้วก็เลี้ยวไปนะครับเลี้ยวเข้าซอยมองข้างฝั่งซ้ายมีรถมาไหมไม่มีอ่ะ push and pull ไปนะครับช้าๆอ่ารถไม่มีไปเรื่อยๆ ก็ได้ครับนะครับข้อดีมันก็มีนะครับแต่ที่ผมจะพูดถึงว่าให้เพื่อนๆฝึกเนี่ยนะครับ hand over hand เนี่ย มันจะต่อยอดในช่วงที่เรา ต้องการความฉับไว ต้องการเลี้ยวกระทันหันต้องการความคล่องตัว ต้องการแบบ ที่มันประมาณว่า ฉุกเฉินนะครับต้องหมุนพวงมาลัยไวๆนะครับเพื่อนๆลองไปสังเกตดูนะครับเวลาที่มีนักแข่งเขาขับรถนะครับ คนที่เขาทดสอบรถนะครับ เขาจะจับพวงมาลัยอยู่ที่ประมาณนี้ครับเก้านาฬิกาสามนาฬิกาเวลาเขาเบี่ยงหลบนะครับ เขาจะประมาณนี้เลยนะครับเวลาเขาเบี่ยงหลบสลาลมนะครับจะมีการทดสอบ mud test ครับปุ๊บ มันจะเร็วมากครับนะครับปุ๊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 บแล้วก็คืนปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันจะเร็วมากดังนั้น การใช้ Hand over Hand มันจะช่วยให้เรากระฉับกระเฉงในการหมุนพวงมาลัย มันจะทำให้เรานะครับ คุมรถได้ดีมากขึ้นนะครับ แต่ push and pull ก็ไม่ได้น่าเกลียดครับนะครับ ไม่ได้น่าเกลียดใช้ได้ถ้าเราต้องการขับชิวๆเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องการเสียพลังงานมากนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ขับรถชิวๆรถติดๆหรือว่าวิ่งในซอยเรื่อยๆนะครับ เราก็ไม่ต้องเป็นแบบพี่ตั้มต้อง hand over hand ครับ อยู่ในซอย มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะ เราก็ต้องเอามาปรับใช้ให้ถูกวิธีให้ถูกสถานการณ์นะครับ แต่ว่าถ้าจะให้แนะนำก็ผมก็แนะนำนะครับ hand over hand เราฝึก push and pull ก่อนถนัดก่อนปุ๊บเราก็มาค่อย hand over hand ก็ได้นะครับ แล้วพอเมื่อเมื่อไหร่นะครับที่เราขับรถเป็นขับรถคล่องนะครับ มันจะทำให้เพื่อนๆนะครับ คุมรถได้ดีมากขึ้นนะครับ เพราะโดยปกติทั่วไปเราขับรถตามไปที่ทำงานเนี่ยนะครับ มันก็ไม่ได้โค้งแบบมากมายต้องใช้แบบ hand over hand นะครับ เต็มที่ก็หมุนเรื่อยๆเฉยๆนะครับ เพราะไปทำงานมันก็ไม่ได้ขับไปซิ่งกับใคร ไม่ได้ไปหมุนรถกับใคร ไม่ได้ไป moose test กับใครนะครับ เราไม่ได้วิ่งต่างจังหวัด มันก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ในส่วนของการใช้ hand over hand เนี่ย มันก็จะต่อยอดได้ดีกว่านะครับสำหรับเพื่อนๆที่ฝึกเป็นแล้วแหมต้องการท้าทายตัวเอง ต้องการเพิ่มความสามารถตัวเองนะครับ ก็ลองมาฝึก hand over hand ดูครับนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับ งงสงสัยอะไรยังไงนะนะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ ที่เริ่มฝึก hand over hand แล้วสำหรับคุณสุภาพสตรีนะครับ เวลาหมุนใช่ไหมครับ หมุนมาปุ๊บเนี่ย แล้วมือมารอที่ตำแหน่งเดิมเนี่ย บางทีแขนสั้นนะครับ แขนสั้นไปไม่ถึง หรือว่าแรงเหวี่ยงในการดึงเนี่ย มันยังยังไม่พอเพราะว่าแขนก็เล็กนะครับ วิธีการนะครับ <coughs> วิธีการนะครับ เราจะใช้วิธีการ hand over hand แล้วก็ สิบสองนาฬิกาเข้ามาช่วยครับ พี่ตั้มครับ สิบสองนาฬิกาอะไรอีกล่ะครับเนี่ยผมชักงงแล้วนะครับ อ่ะ สิบสองนาฬิกาแบบนี้นะ อันนี้ เก้านาฬิกา อันนี้ สามนาฬิกานะครับ เหมือนเหมือนเข็ม เหมือนหน้าปัดนาฬิกาที่อ่าที่บ้านเราเลยนะนะครับ เหมือนหน้าปัดนาฬิกานะครับ อันนี้ด้านบนก็จะเป็น สิบสองนาฬิกา เป็น หกนาฬิกา เป็น เก้านาฬิกา แล้วก็เป็น สามนาฬิกานะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ เวลาหมุนพวงมาลัยนะครับ อ่า นะครับ ทุกที่เราจะมาจับตำแหน่งนี้ใช่ไหม ที่ตำแหน่งเดิมนะครับ อ่า ใช่ไหม แต่ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆแบบไม่ถนัดนะครับ ดึงมาปุ๊บจับที่ สิบสองนาฬิกาได้ครับ อ่า แล้วเอามือนี้กลับมาจับเหมือนเดิมนะครับ แล้วยกอีกทีหนึ่งก็ได้นะ มัน มันก็จะทำให้เพื่อนๆที่แขนสั้น แขนเล็ก ไม่มีแรงโยกพวงมาลัย ก็จะช่วยตรงจุดนี้ได้นะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นะครับ อ่ะ ทีนี้นะครับ หมุนกลับคืนครับ นี่ สิบสอง จับกลับปุ๊บ อ่า หมุน สิบสอง จับกลับปุ๊บ อ่า แบบนี้ครับ หมุนกลับครับ สิบสอง ปุ๊บ จับปุ๊บ อ่า นะครับ มันจะจับถี่หน่อย เพราะว่าเราต้องแบ่งครึ่งนะครับ โดยปกติเรากินคำใหญ่ใช่ไหมปุ๊บข้ามมาฝั่งนี้เลยนะครับ แล้วมือหมุน หมุนสวนกลับเข้ามารับนะครับปึ๊บหมุนมือหมุน ปึ๊บอ่าถ้าเป็นมือฝั่งเดียวเห็นไหมครับ นะครับหมุนปึ๊บนะครับ มือฝั่งเดียวปึ๊บนะครับ มือฝั่งเดียวหมุนปึ๊บนะครับมือฝั่งเดียวหมุนปึ๊บ มือฝั่งเดียวหมุนปึ๊บครับค่อยๆซ้อมไปครับค่อยๆฝึกไปนะครับจะมือฝั่งไหนฝั่งไหนนะครับ เราก็จะกลับมาที่เก้านาฬิกาแล้วก็สามนาฬิกานะครับมือที่ยก ก็จะยกไปตำแหน่งเดิมหรือตำแหน่ง สิบสองนาฬิกาก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆเลือกเอานะครับว่าเพื่อนๆชอบแบบไหนแต่มือไหนที่ไม่ได้ยกก็ให้จับที่พวงมาลัยตลอดเวลานะครับดังนั้นเวลาเพื่อนๆถามว่าพี่ตั้มหนูเวลาหนูคืนพวงมาลัยอ่ะ เวลายูเทิร์นเวลาเลี้ยวมันคืนไม่ทัน พอคืนไม่ทันรถมันก็วิ่งไม่ตรงเลนมันก็เฉออกด้านข้าง แล้วมอเตอร์ไซค์ก็วิ่งมาชนด้านข้างปึ้งล้มลงไปปุ๊บโอ้โห มือนี่สั่นเลยสั่นเป็นเจ้าเข้าไม่รู้จะทำยังไงดี นี่แหละครับผมจะบอกเพื่อนๆไว้นะครับว่าเวลาเพื่อนๆขับรถนะครับ มันต้องมีมือใดมือหนึ่งจับพวงมาลัยตลอดเวลาเวลาเรายูเทิร์นหรือเลี้ยวนะครับผมจะทำให้เพื่อนๆดูนะนะครับหมุนมาปุ๊บนะครับ พอหมุนอ่ะหมุนหมุนผิดด้านอีกเอาใหม่หมุนอีกด้านหนึ่งอ่ะหมุนอีกด้านหนึ่งนะ ตัวทีครับมาปุ๊บนะครับหมุนมานะครับมือไหนด้านล่างยกขึ้นมาปั๊บนะครับเห็นไหมครับผมมือนี้ยกขึ้นมารอที่จะจับใช่ไหมครับมือนี้ยังอยู่ที่พวงมาลัยเห็นไหมครับแล้วไม่ยอมปล่อยนะนะครับเห็นไหมครับ ไหลมาไหลมา หมุนบิดมากลับมาที่ตำแหน่งเดิมปุ๊บนะครับส่วนมือนี้นะครับ มือนี้ยกขึ้นมารอปุ๊บแล้วจับเลยครับพอจับปุ๊บเห็นไหมครับ นิ้วโป้งดึงลากมาปุ๊บอ่ะอันนี้เราก็บิดมา ดังนั้นเพื่อนๆสังเกตไหมครับเวลาเรายกมือเราจะยกแค่ครั้งเดียว นะครับเราจะยกแค่ครั้งเดียวดังนั้นมันจะได้ไม่ยกเยอะนะครับมันจะได้มันจะยกไม่เยอะนะครับอ่ะดูนะ เห็นไหมครับ มือที่ยกยกมือเดียวนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนๆดูนะครับเรายกมือแค่ครั้งเดียวนะครับผมจะหมุนพวงมาลัยไปฝั่งซ้ายนะครับหมุนมาปุ๊บนะครับยกนะครับ แล้วบิดสุด เห็นไหมครับ เรายกแค่ครั้งเดียวเองครับเพื่อนๆไม่ต้องกังวลโอ้โหพี่ตั้มมันยกมันต้องยกหลายรอบแน่เลยแล้วมือแล้วมือเราก็พันกันไม่นะครับยกแค่ครั้งเดียวครับเพื่อนๆครับทีนี้นะครับเราจะบิดไปทางขวานะนะครับยกปุ๊บ สุดแล้วครับเห็นไหมครับ สุดแล้วนะครับอ่านะครับ ทีนี้เราจะบิดไปฝั่งซ้ายสุดครับล้อตรงนะล้อตรงปุ๊บบิด สุดแล้วเห็นไหมครับอ่านะครับ เวลากลับคืนล้อตรงเราก็ยกแค่ครั้งเดียวนะครับ ทีนี้ ผม จะมาทำฝั่งซ้าย ทั้งไปทั้งกลับก็คือเราก็คือไปยกหนึ่งรอบ กลับยกหนึ่งรอบก็เป็นแค่สองรอบนะครับยกสองครั้งนะครับดูนะครับ ฝั่งซ้ายครับปุ๊บมายกหนึ่งครั้งปุ๊บ หมดแล้วครับ สุดแล้วนะครับแล้วพอขากลับครับกลับปุ๊บยกหนึ่งรอบหนึ่งปุ๊บ กลับมาล้อตรงเหมือนเดิม ผมจะหมุนไปทางฝั่งขวาสุดนะครับแล้วก็ยกหนึ่งรอบเหมือนเดิมครับ ปุ๊บ สุดแล้วเห็นไหมครับสุดแล้วแล้วผมจะคืนล้อตรงปุ๊บ ยกแค่ครั้งเดียวครับ ยก ยกสองครั้งสิไม่ใช่ครั้งเดียว ยกสองครั้งก็คือไปหนึ่งครั้งนะครับกลับหนึ่งครั้งนะครับ เพราะว่าถ้าไปสุดปุ๊บมันก็หมดแล้ว เราไม่สามารถไปต่อได้แล้วนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการฝึกนะครับ ฝึกการคุมพวงมาลัยครับนะครับ จับที่เก้านาฬิกาและก็สามนาฬิกานะครับ พี่ตั้มครับผมเห็นมีคุณครูท่านอื่นสอนให้เราจับที่ สิบนาฬิกาแล้วก็สองนาฬิกาเนี่ย พี่ตั้มว่ามันโอเคไหมหรือว่ายังไงนะครับ พี่ตั้มมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะครับ การจับ ที่เก้านาฬิกา ไม่ใช่เก้าสิ การจับที่สิบนาฬิกาแล้วก็สองนาฬิกา มันก็ไม่ใช่เป็นปัญหานะนะครับ สำหรับผม การจับแบบนี้จับได้ครับ ไม่ได้เป็นประเด็น เพราะว่าการขับรถนะครับ เราขับรถ ผมก็ไม่ได้บอกว่าให้เพื่อนจับแบบนี้ตลอดเวลา นะครับ ผมเหมือนกันนะครับ ผมขับรถแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ขับไปสักชั่วโมงสองชั่วโมงผมเริ่มเมื่อยแล้ว ผมก็จะเปลี่ยนอิริยาบถมาจับที่สิบนาฬิกาแล้วก็สองนาฬิกานะครับ เพื่อยืดแขนยกไหล่ขึ้นนะครับ แล้วก็บางทีผมก็มาจับที่ เจ็ดนาฬิกาแล้วก็สิบสองนาฬิกานะครับ เพื่อยกไหล่ฝั่งขวานะครับ การยกไหล่ฝั่งขวาจะทำให้เรา หายปวดเมื่อยได้นะครับ หรือบางทีนะครับขับไปสักแป๊บหนึ่งนะครับ ผมก็จับที่สิบสองนาฬิกาทั้งสองมือนะครับ เพื่อ จับ จับแบบนี้นะนะครับ โอ้พี่ตั้มอันตรายนะเนี่ยพี่ตั้มพี่ตั้มสอนจับแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยพี่ตั้มเป็นครูสอนขับรถได้ยังไง แบบนี้อันตรายนะนะครับ ฟังผมก่อนครับนะครับ เวลาผมขับไปปุ๊บผมมองด้านหน้าแล้วนะครับ โล่งไม่มีรถ ผมก็จับนี้ครับ แล้วก็ยกไหล่ขึ้นมาครับ ถ้าเพื่อนๆเคยขับรถออกต่างจังหวัดนะครับ จะรู้สึกเลยว่าปวดไหล่ เพราะว่าไหล่เราจะตกนะครับ ดังนั้นรถ บางรุ่นเขาจะมีที่พักแขนตรงส่วนนี้มันจะช่วยได้เยอะเลยรถที่มีที่พักแขนนะครับ แต่ถ้ารถที่ไม่มีที่พักแขนเนี่ยก็จะลำบากหน่อย ก็ผมก็จะแนะนำให้เพื่อนจับอย่างนี้นะครับ แต่ ไม่ได้จับอย่างนี้ตลอดทางนะ จับอย่างเงี้ยประมาณ ครึ่งนาทีหนึ่งนาทีเราก็กลับมาจับเหมือนเดิม อ่านะครับขับไปเริ่มไม่เมื่อยปุ๊บอ่าก็จับสิบนาฬิกาสองนาฬิกาอ่า ขับไปเริ่มเริ่มไม่เมื่อยปุ๊บอ่าจับเจ็ดนาฬิกาสิบสองนาฬิกานะครับข้อศอกเอาวางไว้ตรงที่พักแขนตรงนี้นะครับ อ่าก็จะประมาณนี้นะครับ บางคนก็จะมีเข้ามาคอมเมนต์ว่าพี่ตั้มครับถ้าแบบนี้มันผิดนะครับพี่ตั้มสอนไปได้ยังไงนะครับ คือ มันไม่ผิดนะผมบอกเลยว่ามันไม่ผิดเพียงแต่ว่าเราจะจับท่านี้ตลอดตั้งแต่ต้นจนจบเราจับแป๊บเดียวเพื่อเปลี่ยนอิริยาบถนะครับเวลาเพื่อนๆนอนเนี่ยเพื่อนๆก็ไม่ได้นอนท่าเดียวนะเพื่อนๆก็จะมีนอนพลิกนอนหงายนอนคว่ำนะครับถ้าเพื่อนๆนอนท่าเดียวทั้งคืนตลอดไปปุ๊บเนี่ย นอนนานๆเนี่ย นะครับมันก็จะเป็นแผลกดทับนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆรู้ใช่ไหม เวลานอนดังนั้นเวลาเรา ที่เราเอาคุณพ่อคุณแม่ไปไว้ที่โรงพยาบาลนะครับ ก็จะมีพยาบาลเข้ามาปุ๊บพลิกนะครับพลิกซ้ายพลิกขวานะครับ เพื่อไม่ให้เป็นแผลกดทับนะครับ เหมือนกันครับ เรานั่งขับพวงมาลัยนะครับ จับพวงมาลัยครับเนี่ยขับในอิริยาบถนานๆกล้ามเนื้อมันเกร็งครับ กล้ามเนื้อมันเกร็งมันยืด มันถูกยืดนะครับ ถูกดึงถูกรั้งใน position เดิมนานๆ มันก็จะเกิดอาการเมื่อยล้านะครับ ดังนั้นเราต้องเปลี่ยนอิริยาบถนะครับ ในการเปลี่ยนอิริยาบถเราก็ไม่ได้ทำตลอดจนเส้นทุกเส้นทางตลอดจน ต้นจนจบตลอดเส้นทางนะเปล่าครับ เราจับแป๊บเดียวเราก็เปลี่ยนกลับมาเหมือนเดิมนะครับ เพื่อให้หายเมื่อยเพื่อให้เปลี่ยนอิริยาบถเพื่อไม่ให้กล้ามเนื้อมัน เส้นมันยึดกล้ามเนื้อมันตึงเกินไปนะนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ที่เขาบอกว่าเวลาขับรถไปสักพักหนึ่งเริ่มเมื่อยก็ลงไปยืดแข้งยืดขาไปจอดตามปั๊มไปเดินนั่นแหละครับนั่นก็คืออีกสิ่งหนึ่งที่จะช่วยให้เพื่อนๆนะครับ ยืดเส้นยืดสายได้นะครับอ่านะครับ ออกไปออกไปเยอะเลย <laughs> ออกทะเลไปเยอะเลยนะครับอ่ะนะครับ กลับมาเหมือนเดิมครับนะครับ สรุปสั้นๆนะครับ วิธีการนะครับ จับที่เก้านาฬิกา สามนาฬิกา เวลายกยกมือแค่ครั้งเดียวขาไปขากลับก็ยกครั้งเดียวก็เป็นสองครั้งนะครับอ่านะครับดูนะครับ ยกปุ๊บนะครับ กลับมารอนะครับ แล้วมือที่ไม่ได้ยก บิดตามเลยครับ บิดตาม นะครับ หมุนกลับคืนยกมือที่อยู่ด้านล่างยกนะครับ แล้วมือที่ไม่ได้ยกบิดตามครับ มือใช้มือดันนะ ดันดันและบิดตามครับนะครับ มันจะทำให้เราคุมพวงมาลัยได้อยู่ คืนพวงมาลัยได้ ถูกต้องทัน ท่วงที ถูกต้องตรงเลนนะครับ บางทีถ้าเพื่อนๆฝึกใหม่ๆ อาจจะฝืนอาจจะไม่ค่อยถนัด ไม่เป็นไรครับ ครั้งแรกมันก็ฝืน ครั้งแรกมันก็ทำไม่ได้หรอกนะครับ มันต้องมีการฝึกมันเป็น skill มันเป็นทักษะ นั่นหมายความว่าเราต้องฝึกครับ เราถึงจะเป็นนะนะครับ ถ้าเราเป็นแล้วมันจะช่วยให้เราขับรถได้คล่องขึ้น ขับรถได้เป็นเร็วมากขึ้นนะครับ ผมกล้าการันตีเลยเพราะว่าผมเคยสอนนักเรียนมาแล้วนะครับ จากที่หมุนสเปะสปะนะครับ ผมสอนให้หมุน พวงมาลัยแบบ hand over hand เขาสามารถขับรถขึ้นลง คอนโดได้ สามารถกะระยะวงเลี้ยวได้ สามารถขับรถไปยูเทิร์นเกือกม้าได้ สามารถยูเทิร์นเกาะข้างเกาะกลางถนนได้นะครับ โดยที่ รถยังอยู่ในเลนนะครับ ฝึกใหม่ๆ อาจจะผิดอาจจะขัดอาจจะคล่องไม่เป็นไรครับ ผมเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆครับ ให้เพื่อนๆลองนำไปฝึกดูครับ ไปต่อยอด ไปต่อยอดไปลองฝึกดูครับ ได้เรื่องอะไรยังไง ถ้าเพื่อนๆสับสนตรงไหนนะครับ คอมเมนต์บอกผมด้วยนะนะครับ ผมจะเข้ามาอ่านนะครับ อยากรู้ว่าเพื่อนๆฝึกแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับ กับทักษะการหมุนพวงมาลัยแบบ Hand over Hand ครับ วันนี้ก็เอามาให้เพื่อนๆนะครับ ดูไกด์เป็นแนวทางนะนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่อยากจะฝึกวิธีการหมุนพวงมาลัยแบบ Hand over Hand ยังงงยังสับสนนะครับ มือไม้พันกันพันกันไปหมด ตีมั่วกันไปหมดนะครับ หมุนพวงมาลัยไม่ทันนะครับ ลองฝึกครับ ดูคลิปนี้เสร็จแล้วลองฝึกตามดูนะนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับ ฝึกได้ไม่ได้อะไรยังไงคอมเมนต์ด้านล่างบอกผมด้วยนะนะครับติดตรงไหนอ่ะมาเล่าสู่กันฟังเดี๋ยวเราช่วยกันแก้ไปด้วยกันนะครับหรือว่าจะไปพูดคุยกันครับใน Facebook กลุ่มครับอ่าตรงนี้นะครับเพื่อนๆสามารถจอยเข้ามาได้เลยนะผมมี Facebook กลุ่มครับนะครับมีเพื่อนๆมากมายเป็นมือใหม่และมือเก่าอยู่ด้วยกันเราอยู่กันอย่างพี่อย่างน้องครับนะครับ ปรึกษากันคนไหนไม่ได้ตรงส่วนไหนคนไหนไม่ได้อะไรยังไงเราก็มาปรึกษาโพสต์ถามกันก็มีเพื่อนๆช่วยกันตอบรวมทั้งผมด้วยนะครับมี ก็เข้ามาตอบปัญหาต่างๆนะครับสำหรับมือใหม่ลิงก์อยู่ด้านล่างนี้เพื่อนๆสามารถจอยเข้ามาได้เลยนะอ่านะครับไว้เจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับก็จะเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆเข้ามาเพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดทริคเด็ดๆเคล็ดลับดีๆครับสำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ